โอ้วันนี้
งบ ตะมูหา
Coleman มาเจอกัน 300EX กับ 270 นะครับ คนละไซส์กันเลยครับ
500กว่า
ตามภาพ
ได้โปรดร่มธรรมนำสู่ ขออำนาจพุทธองค์จงปัดทุกข์ ให้ครองสุขในธรรมคำสั่งสอน คุณความดีทำไว้เป็นอาภรณ์ จากทุกข์ร้อนเกิดจิตนิจนิรันดร์ ขอความเจริญและความผาสุก มุ่งหวังให้ลูกเจริญก้าวหน้านี่ นำประโยชน์สุขมาให้แก่ลูก ที่ว่าเรียกว่าบิดามารดาเป็นบุรพาจารย์ก็หมายถึงว่า เมื่อเราเกิดครั้งแรก พ่อแม่ก็ฝึกให้เรายืนเราเดินเรานอนให้เรารู้จักเคี้ยวอาหาร ก็เหมือนอาจารย์ผู้ที่คอยสอน ที่ว่าบิดามารดา ได้
ปีใหม่ปีนี้นะครับก็มากางเต็นท์บ้านเพื่อน นะครับ พอดีเพื่อนนะครับ ถอย Coleman 300EX ออกมานะครับ แล้วก็ชวน ผมเอา Coleman มาลง นะครับที่บ้านเพื่อนก็ผมก็มีคอร์สโดม 270 นะครับ เอามาลง เห็นชัดเลยว่าตัว 300EX นี่มันใหญ่แล้วก็มันดีมากนะครับ โดยเฉพาะ ตัว เทอร์เลสด้านหน้านี่นะผมว่า ช่วงฝนตกหรืออะไรนี่มันคุมแล้วมัน นั่งข้างหน้าใช้ประโยชน์ได้จริง นะครับ เนื่องจากเป็นบ้านก็อาจจะมีเสียงนิดนึงเนาะ เสียง สมาชิกนะครับ ผมไม่ถ่ายตอนกลางวันนะเพราะว่า ปีนี้นะครับปลายปีถือว่าอากาศค่อนข้างที่จะ ถามว่าร้อนมากไหมกลางวันนี่ก็ถือว่าร้อนเลยนะครับแต่ว่าพอในที่ร่มมีลมก็พอไปได้ กลางคืนก็สำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 29 ก็ถือว่า สบายๆนะครับ สบายๆก็เอานิดๆแต่ก็สบายๆนะครับ ก็เลย นะครับมาถ่ายเก็บภาพตอนคืน บอกห้องนอนนี่ใหญ่มาก นะครับ ผมชอบนะแต่ว่า จริงก็ไม่ค่อยได้กางนะครับเพราะผมจะใช้ P4 นะครับ ก็ เนี่ยฮะประมาณนี้ นะครับถ้าเปรียบเทียบลักษณะนี้ก็คอสโดมก็ เล็กกว่าเห็นได้ชัดเลย นะครับแต่ถามว่าก็นอนได้นะ ครับก็นอนได้ ส่วนตัวนี้คอสโดมที่ผมเห็นก็คือ terrace มันเล็กแล้วก็ในส่วนของ ช่องระบายอากาศนะครับ ตัวนั้นมันจะมีก้านนะครับก้าน สำหรับเปิดช่องระบายอากาศได้นะครับ สำหรับตัวนี้ดีๆก็คือเราจะต้องดึง ตัวนี้ให้มันตึงนะครับจะได้มีช่อง ระหว่าง flysheet กับตัว inner นะครับอากาศจะได้วิ่ง flow ได้เพราะว่า ตัวด้านในเนี่ยก็ ท่านที่เคยดูหลายๆคลิปผู้ที่ใช้ cross dome นะครับก็จะเห็นว่า มันจะมีแค่ นะครับตัวนี้ก็จะมีแค่ ประตูสองฝั่งแล้วก็ตัวระบายลมข้างบน นะครับดังนั้นก็คือตัว flysheet กับ inner ก็ควรจะมีระยะห่าง นิดหนึ่งนะครับ ส่วน ground sheet นี่ผมก็ ใช้กาว2แผ่นนะจริงๆตัวนี้ก็คือผมเอาใช้กับพวก Naturehike P4 นะครับ2แผ่นนะครับเอามาใช้ วางต่อกันไม่ลง สมอบก นะครับ ก็ ใช้ได้แต่ผมคงไม่ค่อยได้กางบ่อยแล้วครับถ้านอนกับครอบครัวก็จะถึงจะมากาง นะครับถ้าไปคนเดียวก็ยังเป็นใช้ Naturehike P4 นะครับก็จะใช้จนกว่ามันจะ พังนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะขายแล้วเปลี่ยนนะครับผมลองใช้มันพังดีกว่า นะครับนี่ก็คือซื้อไฟครับจาก DIY มาต่อ สวยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้พอดี มีการดูอะไรนิดหน่อยก็เลย นะครับตามไฟไว้เวลาเราต้องการอ่านอะไรก็จะง่าย พอเราไม่ต้องการอะไรนั่งดื่มนั่งกินกันธรรมดาเราก็ปิดไฟแสงสีขาวนะครับ ก็แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวผ้าใบตัวนี้ที่ผมเคยทำคลิปรีดนะครับ ผมก็ดูแล้วนะก็คือมัน การรีดมันควรจะมีเทคนิคที่ดีกว่านี้นะครับเพราะว่านี่ขนาดรีดใช้ไฟนะครับนานพอสมควรนะครับก็ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ติด แบบที่เราคาดหวังนะครับ แต่ว่ามันก็ถือทำให้เราได้ทราบว่าการติดซีลพวกนี้นะครับมันอาจจะต้อง เรียนรู้เทคนิคก่อนการแค่รีดเลยใช้ความร้อนเนี่ยนะครับ พอไปสักระยะหนึ่งมันก็สามารถหลุดร่อนได้นะครับเนี่ยฮะ นี่ผมรีดเสร็จแล้วผมไม่ได้ใช้นะ ตัวขอบทางด้านนี้ครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะขอบทางด้านนี้นะครับ ที่ตอนวันรีดมันติดแล้วแต่ว่ามาถึงวันนี้มันก็คือไม่ติดเนาะ เนี่ยที่เคยติดแล้วนะครับพอเห็นว่า ผมเก็บไว้นะเก็บไว้ในลังนะครับ ลังอันนั้นนะครับ ก็ เราไม่ได้ใช้เลยมาใช้ที่นี่ก็เห็นเลยว่าการทดลองของผมนี่คิดว่าน่าจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ ถ้าจะทำต่อถ้าผมจะทำต่อคงจะต้องไปศึกษาให้ดีกว่านี้นะครับ ส่วนแนวทาง ต่อไปก็คือ ซื้อ tarp ไปเลย นะครับ tarp ใหม่ไปเลยผมก็คงจะซื้อแค่ประมาณนี้ 3x4 นะครับใช้กับ P4 นะครับใช้คลุมเต็นท์ด้านบนแล้วก็ข้างหน้าก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เน้น อะไรมากต้องการอะไรมากนะก็อาจจะเน้นแค่น้ำค้างนะครับหรือเบรก ระยะของฝนนะครับกรณีไปกางเต็นท์หน้าฝนนะครับ ก็คือบังคับทิศทางน้ำให้มันไหลได้ก็คือหาตำแหน่ง ที่ตั้งเต็นท์อยู่ด้านในนะครับให้ดูหลัก พื้นก็คือพื้นให้มันเหมาะที่ เป็นการโฟลว์น้ำได้ดีเนาะ แล้วก็เอาเต็นท์มาคุมนะครับ คุมเพื่อ save เต็นท์ในการเก็บจะได้ง่ายนะครับ ง่ายหมายถึงว่าทำความสะอาดเร็ว นะครับเต็นท์ไม่เลอะมากนะครับ แล้วก็เวลาเก็บก็สามารถเก็บได้ง่ายนะครับจะช้าหน่อยก็คือจะตากแค่ตัว ในตัว tarp นะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับปีใหม่ปีนี้เนาะก็มีโอกาสได้มา บ้านเพื่อน เนื่องจากเพื่อนซื้อ ตัว เต็นท์ Coleman นะครับรุ่น 300EX ผมมี 270 ก็เลยมากางด้วยกันก็สวยดีครับ ส่วนเพื่อนก็นอนคนเดียวเนาะ ส่วนผมก็นอนกับครอบครัว ครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ นะครับก็ สวัสดีนะครับ ปีใหม่นะครับ วันนี้ก็วันที่ผมทำคลิปก็29เนาะ นะครับก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ